มาครับ ดูผลงานครับ งานเทรวมครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนหว่านนานครับ ไม่มีตากล้องครับ จะยืนถ่ายไม่หว่านก็อดใจไม่ไหวครับ ครับ ปลากดไม่ได้หักเงี่ยงครับ เต็มกะละมังนะครับ กดปลาดุก ปลาขาวคอแข็งครับ เต็มระบบ เรามาดูแยกประเภทปลาได้วันนี้ครับ
ผสมผสมกัน
ปลาดุกครับ ปลาขาวครับ ปลาขาวประมาณ 4-5 โลแล้วครับ ถ่ายอาจจะดูมันน้อยครับ ปลากดครับ กำลังแบ่งพูดกันนะครับ โดยป๋าโจ้ครับ นี่ป๋าโจ้โชว์ปลากดเยอะครับวันนี้
ไม่ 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 มันอยู่ที่ผู้ช่วย การลาก
ปลาเนื้ออ่อนครับ
อยู่ที่การลาก
ปลาช่อนครับ
ลากเก่ง
ปลาช่อนไม่ค่อยได้เยอะครับ โอเคครับ ถือว่ารอดครับ
เราไม่ค่อยเน้นปลาช่อนปีนี้
นาแข้งทุ่มปะ
นี่แข้งทุ่ม
โอเคครับ
นี่แต่กระทุ่มอยู่เนาะ